เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 จากวารสารชัยพัฒนา ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2542
โรงเรียนวัดเสม็ดเหนือชิดประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ฉะเชิงเทราเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 52/2 หมู่ที่ 1 ตำบลเสม็ดเหนือ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 252 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 21 คน โดยนางสาวขวัญสิริบุญสรรดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน คำขวัญของโรงเรียน ความรู้ดี มีคุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี รักศักดิ์ศรีความเป็นไทย พอใจเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสิ่งแวดล้อม เตรียมพร้อมสู่งานอาชีพ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดเสม็ดเหนือชิดประชาสรรค์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ซึ่งเป็นกำลังส่วนหนึ่งของชาติ ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทางด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลโลก ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มีความรู้และทักษะพื้นฐาน รวมเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษา ต่อการประกอบอาชีพ และการศึกษาตลอดชีวิต โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดเสม็ดเหนือชิดประชาสรรค์ เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้หลัก3ห่วง 2เงื่อนไขมาโดยตลอด โดยได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการศึกษาตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามองค์ประกอบทั้ง 4 ด้าน 1. ด้านนโยบาย ทางโรงเรียนได้กำหนดนโยบายพัฒนาการศึกษาไว้ในวิสัยทัศน์ คำขวัญ อัตลักษณ์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ด้านวิชาการ โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ และงานกิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเรียนการสอนของกลุ่มสาระ ทุกสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง เช่น 1. กิจกรรมการทำน้ำยาล้างจานจากมะนาว 2. กิจกรรมการทำปลาเค็ม 3. กิจกรรมการทำกุนเชียงปลา 4. กิจกรรมการทำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ 5. กิจกรรมการทำวุ้นเส้นแฟนซี 6. กิจกรรมการปลูกผักสวนครัว ทำให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3. ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนบริหารงบประมาณของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักความพอประมาณ และได้ดำเนินการตามแผนงาน พร้อมทั้งติดตามการดำเนินงาน และนำผลการติดตามมาพัฒนา ปรับปรุง ให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง 4. ด้านงานบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารงานอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประสานสัมพันธ์กับชุมชนให้มีส่วนร่วมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ด้านที่ 2 ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนวัดเสม็ดเหนือชิดประชาสรรค์จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินการตามองค์ประกอบทั้ง 4 ด้านดังนี้ 1. โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมหน่วยการเรียนรู้เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศและประเมินผล เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 2. โรงเรียนได้จัดทำแผนการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่บูรณาการผ่านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. มีการจัดทำสื่อและแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้จัดทำ จัดหา พัฒนา และเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. โรงเรียนมีการวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการรายงานผล ประเมินผล แล้วนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการเผยแพร่ผลงานของผู้เรียนจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ ด้านที่ 3 ด้านการจัดกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนวัดเสม็ดเหนือชิดประชาสรรค์ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินการครอบคลุมทั้ง 3 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานแนะแนวเพื่อสนับสนุนการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมแนะแนวให้ผู้เรียนได้รู้จักการวางแผนชีวิตของตนเอง ในส่วนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนดำเนินงานตามกรอบแนวทางดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนมีการติดตามผลการจัดกิจกรรมแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนแล้วนำมาใช้พัฒนาได้อย่างเหมาะสม องค์ประกอบที่ 2 กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนมีแผนงาน โครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมของนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของความพอเพียง โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมอบรมลูกเสือเนตรนารีจราจร เพื่อปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในบริเวณโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีวินัยในการเคารพกฎจราจร และผู้เรียนรู้จักความเสียสละ มีความรู้และคุณธรรม ทางโรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้จัดตั้งชุมนุมเพื่อพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีชุมนุมต่างๆดังนี้ 1. ชุมนุมดนตรีไทยสากล เป็นชุมนุมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมยามว่างที่ตนเองสนใจ ได้แสดงออกถึงความสามารถของตนเอง และเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกของความเป็นไทยให้แก่ผู้เรียน อันจะส่งผลถึงความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนของสังคมไทยสืบไป 2. ชุมนุมนาฏศิลป์ไทย เป็นชุมนุมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักและเข้าใจตนเอง มีทักษะชีวิต พัฒนาบุคลิกภาพ ลักษณะนิสัย และผู้เรียนได้อนุรักษ์การแสดงนาฏศิลป์ไทย สามารถปรับตัวเข้ากับสังคม ปัจจุบันและเตรียมพร้อมสู่อนาคต 3. ชุมนุมห้องสมุดมีชีวิต เป็นชุมนุมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน รักการค้นคว้า ใฝ่เรียนรู้ 4. ชุมนุมคลินิกภาษา เป็นชุมนุมที่บูรณาการในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศและภาษาไทย ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะทางด้านการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน พร้อมที่จะก้าวสู่สังคมในปัจจุบัน 5. ชุมนุมเกษตรพอเพียง เป็นชุมนุมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ปฏิบัติจริงในด้านการทำปุ๋ยหมัก การปลูกพืชผัก และเป็นการส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพการเกษตรพื้นฐานให้กับผู้เรียน และทางโรงเรียนได้จัดตั้งกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ต่างๆขึ้นดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้ที่ 1 มหัศจรรย์แห่งโลกรีไซเคิล ศูนย์การเรียนรู้ที่ 2 เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ที่ 3 ผลิตสื่อด้วยมือเรา การจัดกิจกรรมต่างๆ ทำให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และทางโรงเรียนมีการติดตามผล นำผลมาปรับปรุง พัฒนากิจกรรมของนักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนมีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ทั้งในโรงเรียน ชุมชน และสังคม ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการติดตามผล นำมาปรับปรุง พัฒนาดำเนินงานกิจกรรม เพื่อสังคม และสาธารณประโยชน์ของผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรนับเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษา โรงเรียนวัดเสม็ดเหนือชิดประชาสรรค์ได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรขึ้นทุกปี โดยได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนงาน โครงการในการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดให้มีการประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน แหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ และความสามารถ โดยประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการปฏิบัติภารกิจหน้าที่และการดำเนินชีวิต 2. การติดตามและขยายผล โรงเรียนได้ดำเนินผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาบุคลากร มาส่งเสริมการดำเนินชีวิต และปฏิบัติภารกิจหน้าที่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาวิเคราะห์ จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา เพื่อปรับปรุง ขยายผล ให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง ด้านที่ 5 ด้านผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ จากที่ได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โรงเรียนวัดเสม็ดเหนือชิดประชาสรรค์ประสบผลสำเร็จในการจัดการศึกษา สามารถมองเห็นภาพความสำเร็จได้ดังต่อไปนี้ 1. ด้านสถานศึกษา โรงเรียนวัดเสม็ดเหนือชิดประชาสรรค์เป็นสถานศึกษาที่สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการให้ความรู้กับคณะครูเกี่ยวกับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้บริหารประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการครองตน ครองคน และครองงานให้กับครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก การบริหารงานโดยใช้หลักธรรมาภิบาล จากการบริหารงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ได้รับรางวัลดีเด่นในด้านต่างๆ ดังนี้ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประเภทผู้บริหาร รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท 3. ด้านบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรสถานศึกษาได้พัฒนาหลักสูตร ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และแผนจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน ครูผู้สอนมีการจัดทำสื่อที่หลากหลาย ผลจากการจัดทำกิจกรรมการสอนแบบบูรณาการ ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เช่น การแข่งขันความสามารถในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ได้เป็นตัวแทนแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 34 รายการ และได้เป็นตัวแทนแข่งขันระดับชาติจำนวน 3 รายการ ดังนี้ รายการที่ 1 การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน 3 มิติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายการที่ 2 การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานปล่อยอิสระ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายการที่ 3 การแข่งขันพูดภาษาจีน 4. ด้านผู้เรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในแต่ละระดับชั้น สามารถปฏิบัติตนพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมตลอดเวลา นักเรียนทุกคนมีคุณสมบัติอยู่อย่างพอเพียง จากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. มีวินัยในการใช้จ่าย โดยการฝากเงินกับธนาคารโรงเรียน 2. มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย จากที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น จะเห็นได้ว่าโรงเรียนวัดเสม็ดเหนือชิดประชาสรรค์เป็นโรงเรียนที่ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
โรงเรียนวัดเสม็ดเหนือชิดประชาสรรค์ ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียงด้วยความยินดียิ่ง